อ่าครับผม Jazz จี อี ครับ รอบแรก Gulf Formula G ครับผม ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตอนนี้ สุดยอดสารเพิ่มประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องครับ โอเมก้า เก้าศูนย์เก้า ครับ ดูสิครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
เป็นเป็นเป็นจะได้บ้างครับ
เหมาะเลยตะกี้ครับ
อืมหูสึกเลยครับ
ครับ
อันนี้ออกจากร้านยังมาถึงร้อยเมตรแล้วนะเนี่ย
เนี่ย ขึ้นไปลอยป่ายแล้วครับเนี่ย จากปกตินี่มันยังไม่ถึงนะครับ กว่าจะได้ลอยป่ายนี่มันใช้เวลาเหมือนอยู่นะครับ
งั้นแสดงว่าตัวนี้ก็คือ รอบมาไวเครื่องรอบเครื่องรอบเครื่องยนต์เข็มไมล์ก็มาไว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
โอ้โหโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นโอเมก้าเก้าศูนย์เก้า แม่เจ้าโว้ย
โอ้ my god
โอ้ my god เลยครับผม
ผิดหวังครับตัวนี้ แต่แต่ครับ จริง
อือหือ นะครับตะลึงเลยฮะ
ๆอ้อนครับ
มันนึกเลยว่ารถเราจะวิ่งได้ดีขนาดนี้
ครับผม
แค่
จะใส่ภาคกลางทำตัว
อือหือ header ผมอันนี้นะอือ
<laughs> เอาให้เดือดไปเลยครับ
อืม header เลยครับผม รุ่นนี้นี่ผมทำมาจนแบบ อ่ะเป็นเพราะว่าแตกฉาน นะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะความรู้สึกแบบมัน เกินบรรยาย
ย้ายครับผม
อันนี้ตะกี้ผมยังหมดตันถามเลยนะฮะรู้สึกแบบมันเฮ้ย
มันมันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม
เหมือนเขาถอยรถออกจากห้างวันแรก
ไม่ใช่ใกล้เคียงครับ
อืมแต่รถเยอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกยูเทิร์นฮะ เสียงเครื่องยนต์ไปแล้วมั้งครับ
เงียบขึ้นครับ
เงียบกว่าเดิมนะฮะ
ครับผม
นี่คือเดียวตอนกลับที่สาวๆนี่ แหมอยากให้แกลองขับเนาะ ถ้าแกลองขับนี่แกจะรู้เลยนะว่า
รถมันเยอะครับไปยังครับ
อ๋อครับผม นี่ก็รอรออาจจะไปทดสอบที่บ้านอ่าเอาอันดีกว่านะฮะ
ครับผม
เพราะเออช่วงนี้เทศกาลเนาะรถเยอะจริงๆ
ใช่ครับ อันตราย
อันตรายมาก
มันชอบบนตอนขึ้นขึ้นดอยอะครับ ขึ้น
แฮมสองวันเมื่อก่อนครับจะกลับ
ขึ้นดอยยาวๆสองสามวันเนี่ยครับผม
อื มนั่นแหละครับเป็นการ
เดี๋ยวจะได้ลอง
ครับผม บทพิสูจน์ครับของจริงฮะ โอเมก้าครับหนึ่งหลอดเล็กๆนะครับโอเมก้าเก้าศูนย์เก้าครับ อันนี้เปิดแอร์ขับนะครับเปิดแอร์ขับนะครับผม อืม เปิดแอร์ขับครับอื ธรรมดาซะที่ไหน มันใช่เลยป่ะครับ
ครับ
อืม ครับเจ้าของรถเริ่มมาแล้วครับจะร้อยสี่สิบแล้วครับ <laughs> จะร้อยสี่สิบแล้วครับจะร้อยสี่สิบแล้วครับใจเย็นฮะใจเย็นนะครับ
จะว่าเออ
อืมมันมันจริงๆ โอ้ยรอบแรกนี่เจอกับไปกันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันแทรมแล้วนะฮะ
ก็รู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมนะครับ
ครับเพราะ